ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Hi Jaylen Hi Daddy
Two hand สวัสดี
แต่ผม High five ได้ใช่ไหมลูก High five ไหม
High five high five
High five High five
เจเลนเจเลนเจ
Baby
Yeah.
เลน baby เจเลนโอ้ยเจเลนเจเลน
Jay.
Jaylen! Hi, buddy!
Hey.
Hi!
Hey. Jay, go.
Wow! <laughs> ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Hi Jaylen! Hi Daddy! สวัสดีค่ะ Yay! Yay, buddy!
Jaylen, what she got you wearing, man? Jaylen, I promise you this is the last Christmas ever that you have to wear something like this.
ไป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  It's cute. น่ารักจะตาย
Jaylen, why'd your mom do this to you? Why did she do it to you? ทุกคนเป็นมองมอง Jaylen
น่ารักไงเขาก็มองอ่ะ
ทุกคนมอง TM Quartier. Everybody look. <laughs>
เขาก็มองอยู่แล้ว
Huh?
เขามองอยู่แล้วว่าลูกเราน่ารักเขาก็มองอยู่แล้ว
Never again. Never again.
Daddy ปกติแล้วเราจะ celebrate Christmas กันที่บ้านใช่ไหมที่อเมริกามันจะแบบ Christmassy มากๆ
ใช่ใช่อเมริกาคริสต์มาสมากมาก
ใช่ที่ยุโรปก็เหมือนกัน ปีนี้เราก็ยังไปไหนไม่ได้ก็อยู่กรุงเทพเนาะพาเจเลนมาดูที่ห้างนะคะ ก็ถ่ายรูปเล่นน่ะ ให้เป็นความทรงจำคริสต์มาสปีแรกนะคะ เจเลนยังไม่รู้อะไรหรอก <laughs> He doesn't know anything yet.
No.
ไม่เข้าใจ
But he will soon.
Soon.
Jalen. Jay.
สวัสดีค่ะทุกคน เรามาต่อกันเลยนะ วันนี้เนี่ยจริงๆ คือพี่เวกับพี่นานากลับมาจากอเมริกา ซึ่งเจเลนเนี่ยไม่ได้เจอลุงเวกับป้านานามา โอ้โห ประมาณ 6 เดือนได้ไหม 6 months since the last
ใช่ 6 เดือนครับ
เพราะฉะนั้นป้าเวกับลุง เอ้ยป้าเว ป้านานากับลุงเวนะคะ ก็น่าจะแบบไม่ได้เห็นเจเลนแบบโตขนาดไหนอะไรเงี้ยมานานแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้พอเขาเจอเจเลนเขาจะตกใจไหมเพราะเจเลนตัวใหญ่ มาก
Yeah, he got a lot bigger.
ใช่ไปเดี๋ยวเราไปหากันนี่ก็คิดถึงมากแล้วคิดถึงหลานๆมากเลยนะคะ คิดถึงบีนากับบรุกลินมากเลย ไป
You don't have the hoops anymore?
ยิ้มอะแม่ดูสิเนี่ยไม่ธรรมดานะอ้วนเนี่ยฮะ
ฮะ
มิชลินเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับทูแฮน
เด็กชายเจเลน
เด็กชายเจเลนครับ มาดูพี่ๆเล่นบาสเกตบอลครับ ไหน two hand two hand baby
ผมสวัสดีไม่เป็นครับ
อย่างนี้เอามือประกบกันป้าสอนให้มือประกบกัน two hand สวัสดีครับ
แต่ผม high five ได้ใช่ไหมลูก high five ไหม
High five high five มา
High five High five ไม่เอาแบบนี้เลยเหรอวันนี้แหม
มาแล้วครับ
ไปอยู่กับบ้านนานๆเลยไปอยู่กับบ้านทำหน้าสิเจเลน แหมทำเป็นยิ้มทำเป็นยิ้ม
เอาเราก็เข้ากันดี เราก็ไปด้วยกันได้ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหม โตขึ้นเนี่ยขาเนี่ยเตะพี่บุ๊กได้แล้วเนี่ย
พี่บุ๊ก
เราเนี่ย
พี่บีนา
พี่บุ๊กเลยอยู่งั้น
แล้วลุงเวไปไหนอะครับ
เห็นลุงเมย์มาครับ
ไหนลุงเวมานะครับเลย
ลุงเมย์มาครับ I want to jump ball. This is half court. No. เจเลน
Hold up.
กูละกลัวลูกด้วยนะโอ้
Okay, maybe yeah, maybe.
Maybe put him on the floor. You think he'll sit? อ่ะเดี๋ยวดีก็จะนั่งด้วยใช่ไหม
Huh?
อ่ะ โอเค
Hey baby. Hey baby.
เจเลนเจเลนเจเลน
Yeah.
baby เจเลนโอ้ยเจเลนเจเลน Look.
J.
Peekaboo.
Woo!
Gaboo.
Peekaboo. Yes. Can you move a little bit?
Hey.
Oh, okay.
Okay, okay.
Hey, one more try.
One more. Peekaboo.
Look, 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 look.
Look.
โอ้ง่วงแล้ว
Liebe Kinder, liebe Kinder.
เวลาร้องน่าเอ็นดูอะดูดิ
Jelly, Jelly,
เจน
J,
เจ
J,
เจ๊
Woo.
ป้า กลัวกลัว
J. Let's play peekaboo. Peekaboo! Watch. Peekaboo! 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 ไปโลตัสเป็นทำอาหารเจเลนไปโลตัสวิ่งมอเตอร์ไซค์ฟิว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  Let's go ป่ะ โอเคเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วไก่อบ แล้วก็ใส่ peas and mint
ถั่วลันเตา
ต้นลังเตา called zucchini strips, little bit of pieces of broccoli and called ฟักทองนะครับฟักทอง pumpkin. โอเคเจเลนกิน let's go.
ถึงช่วงเวลาของ Q&A วันนี้มันมีอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่ามันมีจะต้องมีสติในการตอบคำถาม แล้วก็อย่าง Daddy เนี่ยออกไปถ่าย เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับ Christmas ละกันนะคะ เดี๋ยวรอติดตามได้ในช่องของ Daddy นะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบเพลงของ Daddy เนี่ยก็อย่าลืมไปติดตาม Big CALO ด้วยนะ วันนี้ Q&A เนี่ยคือ Pani ขออนุญาตตอบเรื่องราวของเจเลนละกัน ส่วนคำถามอื่นๆที่มีคำถามดีๆเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะเก็บไว้ตอบนะคะ เดี๋ยวรอให้ Daddy อยู่ด้วยดีกว่า เพราะบางคำถามอาจจะเป็นเรื่องของแบบงานแต่งงานบ้าง หรือตอนประสบการณ์ตอนคลอดอะไรเงี้ยเดี๋ยว Pani อยากจะเล่าให้ฟังแบบยาวๆ แล้วก็ละเอียดอีกสัก อีก EP หนึ่งละกัน เดี๋ยววันนี้มาคุยถึงเจเลนละกัน ต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาอยู่ใน channel ของ FAM BAM TV ขอบคุณมากแล้วก็ต้อนรับมากๆเลยนะคะ Pani เลยอยากจะมาตอบคำถามที่หลายคนถามเข้ามาอาจจะเพิ่งเข้ามาในช่องของเราก็เลยยังไม่ทราบนะคะ น้องเจเลนเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายนะคะ แล้วเจเลนเนี่ยก็เป็นชื่อจริงของเจเลนเลยเจเลนไม่ได้มีชื่อภาษาไทยนะคะทำไมถึงตั้งชื่อว่าเจเลนเป็นเพราะว่า คือคุณพ่อเนี่ยพี่บิ๊กแคโรเนี่ยนะคะ ชื่อจริงของเขาเนี่ยคือเจสันใช่ไหมคะ แล้วคุณปู่ก็ชื่อว่าเจฟก็มีตัว J ก็เลยคุยกันตั้งแต่ตอนตั้งท้องเลยว่าถ้าเกิดลูกเป็นผู้ชายก็อยากจะให้ ตัวอักษรนำหน้าเนี่ยเป็นตัว J นะคะ แล้วก็เลยไปลองไปหาชื่อดู แล้วก็มาเจอชื่อเจเลนซึ่ง Pani ก็ชอบมากเพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบ sound คล้ายๆกับเจสันอะไรอย่างเงี้ยแบบ ถูกใจแล้วพอไปเห็นความหมายนะคะ ที่บอกว่าชื่อ thank คือแปลว่า thankful เหมือนเรารู้สึกขอบคุณ ให้รู้สึกมันเป็นความหมายที่ดีเพราะอยากให้ลูกเนี่ยดำเนินชีวิตไปด้วยความรู้สึกนั้นรู้สึกแบบ grateful ขอบคุณรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่มีอยากให้เขารู้ตลอดว่าเออชีวิตของเขาเนี่ยจริงๆมันมีเรื่องดีๆแหละเพราะว่าคนเราพอมันรู้สึก grateful มันก็จะมีความสุขอะค่ะก็เลยนั่นแหละเล่าย่อๆก็เลยตัดสินใจตรงกันเป็นชื่อเดียวที่ชอบทั้งสองคนด้วย ก็เลยมาลงที่เจเลนค่ะ แล้วก็ชื่อกลางของน้องเนี่ยชื่อ Ocean ที่แปลว่ามหาสมุทรซึ่ง อันนี้อาจจะเป็นแม่มากกว่า เพราะว่า Pani ชอบชอบชอบทะเลมาก เป็นเหมือน happy place อะเวลาเครียดก็อยากไปทะเล เวลารู้สึก แบบ เหมือนต้องไปคิดอะไรอะไรเงี้ยก็อยากไปทะเลชอบดำน้ำไม่มีโอกาสดำน้ำนานมาก ก็คือเป็น happy place ก็รู้สึกว่าลูกก็คือ happy place ของเราก็เลยให้ชื่อ Ocean ก็เลยเป็น Jaylen Ocean ค่ะ ก็มีคำถามเข้ามาที่ซ้ำๆเยอะมากเหมือนกันนะคะ หลายๆคนอยากรู้ว่าเรามี plan จะให้เจเลนไปเรียนต่างประเทศหรือเปล่า หรือเราจะกลับไปอยู่ต่างประเทศกันไหม ก่อนอื่นต้องบอกว่า คุณพ่อนะคะ Daddy หรือว่าพี่เจสันเนี่ยเขาเป็นคนอเมริกันนะคะอเมริกัน Puerto Rican เนาะแต่ว่าอยู่ที่อเมริกามาก่อนนะคะแต่ก็ย้ายมาอยู่เมืองไทยทำงานกับไทเทเนียมมาหลายปีมากๆเกือบจะ20 ปีแล้วมั้งส่วนพี่ Pani เองเนี่ยหรือ Pani เนี่ยก็เป็นคนลูกครึ่งไทยคุณแม่เป็นคนไทยนะคะแล้วคุณพ่อเป็นคนสวิส ก็ไปกลับมาหลายปีแต่ช่วงหลังๆประมาณเกือบ10 ปีหลังก็อยู่เมืองไทยมาตลอดแล้วก็มีกลับไปเที่ยวบ้างนะคะแต่เมื่อก่อนก็จะเรียนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เกิดที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย ถามว่ามี plan ไหมไม่มียังไม่ได้มี plan ที่ตัดสินใจแต่ว่าเราก็คุยกันเป็น option ในอนาคตด้วยหลายๆปัจจัยอาจจะเป็นเรื่องเรียนฟรี <laughs> อาจจะเป็น เรื่องของภาษาหรือประสบการณ์ที่รู้สึกว่าก็อยากให้ลูกได้ไปเก็บสะสมประสบการณ์หรือได้ไปเรียนที่อเมริกาหรือว่าสวิสคือยังไม่รู้จริงๆอาจจะได้ไปอยู่ที่ทั้งสองที่บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะคะก็ยังเป็นเรื่องของอนาคตอยู่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วก็คิดว่าเบื้องต้นคงจะให้ลูกเรียนที่เมืองไทยก่อนนะคะเป็นไปได้ก็อยากจะไปโรงเรียนที่แน่นอนเป็นโรงเรียนอินเตอร์หรือว่าโรงเรียนเดียวกับที่มามีเรียนSwiss section เนาะเพราะว่าอยากให้เขาได้ภาษาด้วยก็เลยเป็นการตอบคำถามไปในตัวว่าหลายๆคนถามว่าจะให้น้องเรียนภาษาอะไรบ้าง จะใช้คำว่าพยายามดีกว่านะเพราะมามีก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำกันได้หรือเปล่าภาษาแรกอย่างไงภาษาอังกฤษอะน้องน่าจะได้อยู่แล้วเพราะว่าด้วยความที่มามีกับ Daddy คุยภาษาอังกฤษกันนะคะแล้วก็คนรอบข้างก็พูดภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะส่วนภาษาไทยพะนี่ว่าลูกก็น่าจะได้เพราะคุณยายก็มาช่วยเลี้ยงบ่อยแล้วก็อยู่เมืองไทยด้วยน่าจะง่ายเลยคราวนี้ภาษาที่3ที่พะนี่อยากให้ลูกได้ก็คือภาษาสวิสแต่อันนี้มันจะตกที่ตัวแม่คนเดียวเลยเพราะแม่จะต้องเป็นคนพูดภาษาสวิสหรือภาษาสวิสเยอรมันเจอคุณตาก็เจอบ้างอะไรเงี้ยอาจจะเจอไม่บ่อยพอที่จะแบบ pick up ภาษาได้แต่ถ้าเป็นไปได้ขอให้ลูกพูดได้3ภาษาค่ะเพราะรู้สึกว่ามันก็เป็นการเปิดโอกาสในอนาคตไม่รู้ว่าเขาอยากจะไปอยู่ที่ไหนหรือเขาอยากจะทำงานอะไรอะไรเงี้ยค่ะการพูดภาษาได้หลายภาษามันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าตัว Pani เองก็รู้สึกขอบคุณที่พ่อแม่เลี้ยงมาแบบนี้ที่ทำให้เราพูดภาษาได้3 ถึง 4ภาษาเพราะจะมีภาษาสวิสแล้วก็ภาษาเยอรมันด้วย ค่ะ มาดูคำถามกันต่อ มีคนอยากรู้เยอะมากว่าเจเลนน้ำหนักเท่าไหร่นะคะเจเลนเนี่ยปัจจุบันไปหาคุณหมอล่าสุดตอน check up 10 เดือนน้ำหนักอยู่ที่ 10 กิโลจุด9 <laughs> ซึ่งในกราฟเขาเจเลนตัวใหญ่มากในกราฟเจเลนก็ยังอยู่ในกราฟที่ปกตินะคะแต่ว่าอยู่แบบเขาเรียกอะไรอะเกินครึ่งนิดนึงก็คือจะอยู่ไม่ได้แบบ average อะอยู่แบบไม่ได้สูงสุดแต่ก็ไม่ได้แบบกลางมากนะคะก็คุณหมอก็บอกว่าเจเลนไม่ได้อ้วนนะเจเลนเป็นเด็กโตตอนแรกหมอมีก็กลัวเพราะว่าพอเปรียบเทียบลูกกับลูกเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกทำไมเจเลนตัวใหญ่จังเลยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆคือ เจเลนคือมวลกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นคน body ใหญ่นะคะก็ดูจากหมอมีกับ Daddy ก็ไม่แปลกใจ ถ้าให้เลือกระหว่างเจเลนพูดได้กับเดินได้อยากให้น้องทำอะไรได้ก่อน พูดมั้งอยากให้พูดก่อนละกันค่ะ จริงๆ คือส่วนใหญ่เด็กน่าจะเดินก่อนที่จะพูดนะ แต่ว่าถ้าให้ต้องเลือกก็คิดว่าอยากให้พูดเพราะว่าบางทีเราอยากให้เขาสื่อสารกับเรา บางทีเราไม่รู้ว่าถ้าเขาร้องไห้เขาเป็นอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าเขาพูดได้ มันน่าจะทำให้เราสื่อสารกับเขาได้ง่ายขึ้น แต่จริง ๆ ตอนเนี้ย อะไรก่อนก็ได้ค่ะ สุดท้ายยังไงเขาก็ต้องทำได้ทั้งเดินทั้งพูดเนาะแต่ว่าที่รู้สึกว่ารอคอยคือการได้คุยคุยกับลูก เจแล้วมีพัฒนาการอย่างไงบ้าง โตไวมาก เจ้าหนูมิชลิน you so cute น่ารักมาก ขอบคุณมากค่ะ พัฒนาการของเจเลนที่เห็นชัดเนี่ยในเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือ เขามีการตอบสนองกับการพูดคุยของเรามากขึ้น อย่างเช่นถ้าเราแบบดุเขาหรือว่าถ้าเราบอกเขาว่าอย่าไปตรงนี้นะ อย่าทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือเขารู้เรื่องมากขึ้น เขาเข้าใจสิ่งที่หม่ามี้กำลังพูดหรือว่า daddy พูดหรือคุณยายพูดในบางส่วนค่ะ แล้วก็ เขาห่วงหม่ามี้มากมากขึ้นเพราะหม่ามี้อาจจะเป็นคนที่ออกจากบ้านในเวลากลางวันบ่อยบ่อยกว่าเพราะไปจัดรายการด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีความแบบรู้แล้วถ้าหม่ามี้แบบ หยิบกระเป๋าหรือจะออกไปอะไรเงี้ยเขาก็จะร้องมากขึ้นนะคะ ส่วนถ้า physical แบบว่าเขาก็สามารถยืนได้เกาะได้นะคะ ก้มลงหยิบของได้แต่ยังไม่เดินนะ ยังไม่แบบก้าวเท้าเดินนะคะ แล้วก็ไม่คลาน แล้ว Pani ก็คิดว่าเจเลนน่าจะอยู่ในเด็กหมวดหมู่ที่ไม่คลานแต่เดินเลย คิดว่าอย่างนั้นแต่เดี๋ยวก็ต้องมารอดูนะคะ ก็ถ้าถามพัฒนาการของเจเลนในเชิงของการเดิน อะไรอย่างนี้ก็อาจจะ ถ้าตามคุณหมอก็ช้ากว่า ประมาณสักเดือนหนึ่งกว่าเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่นะคะ คือเราอย่าไปเครียดมากกับพวก milestone อะคือสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็ทำได้ แล้วก็ให้เขาทำได้ตามเวลาของเขาเด็กแต่ละคนพัฒนาการไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะแบบทำอันนี้ได้เร็วกว่า แล้วก็ทำอีกอันได้เร็วกว่าอะไรเงี้ย เราดู milestone เป็นแบบ guideline ละกันว่าเออเขาควรจะต้องพัฒนาอะไรบ้าง แล้วเราทำอะไรได้บ้างในการช่วยเขา แต่อย่าไปเครียดกับเรื่องนี้มากเนาะ ถ้ามี milestone อะไรที่เจเลนทำได้เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตใน vlog บ่อยๆนะคะ น้องเป็นลูกครึ่งอะไรก็นั่นแหละนะคะ ก็คือหม่ามี้เป็นสวิสไทยคุณพ่อเป็นอเมริกันปอร์โตริกันเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละเจเลนก็คือเป็นไทยสวิส ปอร์โตริกันอเมริกันค่ะ การเตรียมตัวจากการ ค่าใช้จ่าย ตั้งแต่เริ่มวางแผน โอ้โห เดี๋ยวเรื่องตอนคลอดจะลองมาตอบใน Q&A อีกทีนึง แล้วก็เรื่องตอนท้องด้วยนะคะว่าจริงๆเรื่องมันเยอะ แต่ว่าให้พูดคร่าวๆก็คือจริงๆไม่ได้วางแผนขนาดนั้นคือเหมือนเราแค่ปล่อยท้องหลังจากเราแต่งงานประมาณ 7-8 เดือนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่แน่ใจว่าเราจะมีลูกยากไหมเพราะดูจากประวัติที่ครอบครัว Pani เนี่ยแหละก็มีลูกค่อนข้างยากก็เลยลองปล่อยดู แล้วก็คิดว่าถ้าสมมติท้องจริงๆ ก็น่าจะ handle ได้ แล้วก็ถ้า ยังไม่ท้องก็จะได้มีเวลาในการเตรียมตัวหรือปรึกษาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าเตรียมตัวยังไงส่วนตัวก็คือแน่นอนเราทำงานเก็บเงินพยายามที่จะสร้างครอบครัวแต่ว่าก็ไม่มีใครคิดว่าจะมาเจอโควิดเพราะฉะนั้นก็ถามว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันยากไหมยากค่ะยากแล้วก็ไม่ใช่เป็นที่เราคนเดียวก็ยากกับเหมือนกับทุกคนเนี้ยแหละแต่ยังไงเดี๋ยวจะมาลง detail ลึกเล่าให้ฟังใน vlog หน้าแล้วกันเนาะถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ข้างใต้นะคะ เมนูโปรดของน้องเจเลนคืออะไรเมนูโปรดของน้องเจเลนโหเจเลนกินทุกอย่างชอบทุกอย่างจริงๆสิ่งที่กินบ่อยและรู้สึกว่าตอนนี้พวกผักผลไม้เนี่ยเจเลนชอบผลไม้ก็คือชอบมะม่วงนะคะชอบแก้วมังกรชอบกินกีวีชอบกินบลูเบอรี่อันนี้ที่นึกออกว่าแบบวางปุ๊บเขาจะคว้าก่อนเลยกล้วยเขาก็ชอบเหมือนกันส่วนผักเนี่ยเจเลนจะชอบกินพวก ฟักทองนะคะซูกินี่เจเลนชอบมากโดยเฉพาะถ้าอบนิดนึงแล้วก็แบบโรยชีสหน่อยๆอย่างเงี้ยคือแบบปลื้มมากก็ยังให้ทานอาหารแบบไม่มีเกลือไม่มีน้ำตาลนะมีคนถามเรื่อง baby led weaning เหมือนกันทำไมถึงแบบมันเริ่มทำไม Pani ถึงทำอาจจะทำคลิปให้ดูบ่อยใน TikTok ด้วยคือเราก็แบบพยายามดูว่าคนอื่นทำอะไรด้วยแล้วก็ลองแบบ research ของเราเองและหาสิ่งที่รู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองแล้วก็ลูกนะคะก็มาเจอที่ baby led weaning เพราะรู้สึกว่ามันเป็นการฝึกทักษะให้เขาได้ลองใช้มือใช้นิ้วในการหยิบจับอาหารแล้วก็สร้าง relationship กับอาหารด้วย นั่นก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นแต่อย่างที่บอกในทุกๆคลิปเลยว่าถ้าใครมาสาย Baby Led Weaning ก็ต้องทำความรู้ความเข้าใจให้ดีเนอะเพราะมันก็จะมีวิธีการเตรียมอาหารที่เราต้องระวังนิดนึงให้เขาแบบเพราะช่วงแรกอาจจะไม่มีฟันอาจจะแบบมีการติดคอหรือโชคได้อะไรเงี้ยค่ะหรือแกกิ้งคืออะไรอะไรพวกเนี้ยอาจจะต้องลองศึกษาให้ดีก่อนแล้วลองดูว่าเป็นทางเลือกที่เราชอบไหมเพื่อน Pani บางคนก็ไม่ชอบรู้สึกว่ากลัวหรืออยากจะให้เป็นอาหารบดมากกว่าอันนั้นก็ไม่ผิดนะคะคือมันแล้วแต่เราจริงๆว่าเราอยากจะทำแบบไหน อ่ะให้คำถามสุดท้ายแล้วกันแล้วเดี๋ยว vlog หน้าจะค่อยมา Q&A กับ Daddy นะคะถามกันมาเยอะมากเลยว่า Pani กับคุณ Daddy เนี่ยจะมีน้องให้เจเลนหรือเปล่า อยากมีนะแต่ว่า ขอผ่านวิกฤตโควิดไปก่อนได้ไหม <laughs> ขอเลี้ยงเจเลนออกมาให้แบบให้เรารู้สึกมั่นคงกว่านี้นิดนึงช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปก็เหมือนทุกคนก็รู้สึกว่าความมั่นคงยังไม่เท่าไหร่เนาะก็เลยแบบ ขอดูก่อนละกันว่าเราไหวไหมแต่ถามว่าใจเนี่ยอยากมีไหมทั้งหมามีทั้ง Daddy ก็อยากมีนะคะอยากมีลูกสาวลูกชายได้หมดมีเนาะคือลูกสาวความที่ยังไม่มีลูกสาวก็อยากมีลูกสาวนะแต่ถ้ามีลูกชายอีกคนนึงก็แน่นอนเราก็แบบ happy เหมือนกัน อยากมีค่ะอยากมีเป็นไปได้แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ส่วนตัวก็ตั้งเวลา <laughs> ไว้นิดนึงว่าอาจจะประมาณแบบ 4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีก็อาจจะไม่มีละเพราะตอนนี้ Pani ก็32แล้วเนาะก็แบบคือไม่ใช่ว่าเชิงว่ามีไม่ได้นะแค่ในเชิงว่าแบบ พอเราอายุมากบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะไหวไหมเพราะจริงๆการมีลูกโดยเฉพาะลูกอ่อนเนี่ยมันเหนื่อย เหนื่อยมาก <laughs> แต่มีความสุขค่ะ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วสำหรับQ&A นะคะ วันนี้ หวังว่าตอบคำถามให้ทุกคนได้ประมาณหนึ่งแล้วกัน แล้วเก็บคำถามที่เหลือไว้นะ ไม่ได้ลบ เดี๋ยว Pani จะหยิบมาตอบใน Q&A พร้อม Daddy เพราะบางอย่างก็รู้สึกว่าต้องให้ Daddy เขาช่วยตอบด้วยแหละ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมแชร์คลิปไปให้ทุกคนได้ดูเลย เราจะได้อยู่เป็นครอบครัว เราจะได้อยู่เป็นครอบครัวแฟมแบมด้วยกันนานๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย